สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อโสธรครับ กับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อโสธรจัดสร้างเมื่อปี 2562 นะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะตอกคำว่าเงินอยู่ข้างเหรียญตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นจะไม่มีตอก แต่เลข run number จะมีทุกเหรียญข้างเหรียญโอ้โหเลขนี้เลขสวยด้วยนะเนี่ย หุยโอ้โหเลข 96โอ้โหเลขสวยอีกต่างหาก รุ่นนี้มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ครับเหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กจะไม่มีตัวพศเหรียญนะ แต่ถ้ามีเขียนด้านหลังว่าพศ 2542 จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับขนาดใหญ่กว่ากันเล็กน้อยโอ้โหเนื้อเงินนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นบล็อกนอกอย่างนี้นะครับ ยุคประมาณปี 3 กว่าถึงปี 4 กว่าของหลวงพ่อโสธรน่ะ ก็จะมีโค้ดข้างเหรียญอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับ งานเก๊ มีแต่ไม่มีโค้ดอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภขอให้เป็นเศรษฐีดังเหรียญเจ้าสัวครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ